สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋เชียร์บอล วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยบ้านเรานะครับก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีนะฮะ ถือว่า ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับโอ้โหสดๆร้อนๆเลยครับ ข่าวแรกครับ นิชิกายะโดนปลดฮะโดนสมาคมฟุตบอลไทยปลด นะหลังทำผลงาน อย่าง ไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าจะพอใจก็ได้นะฮะเพราะว่าในเกมอุ่นเครื่อง ที่ผ่านมาของทีมชาติไทยU23 นะครับ แพ้นะครับ5นัดรวด นิชิกายะเข้ามารับงานเมื่อ ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ ปีนี้นะฮะ นี่เดือนอะไรละเดือน มิถุนาแล้วนะครับ ทำงานได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย มีนาเมษาพฤษภามิถุนา ประมาณ4เดือนครับ อุ่นเครื่องที่โดฮาครับนัดแรก แพ้ UAE 1-0 นะฮะเรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยโอ้โหแฟนบอลเนี่ยชื่นชมกันใหญ่เลยนะครับ มีระบบการเล่นที่ดีเหมือนญี่ปุ่น ใครๆก็ว่าเหมือนญี่ปุ่น อะไรรู้ไหมฮะ มีการ pressing แดนบนครับ กดดันคู่แข่ง ไม่กระดิกตัวไม่ให้เล่นง่าย ซึ่งต่างจากโค้ชไทย หลายๆคนที่ผ่านมา ไม่เคยทำแบบนี้ และไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนที่นักเตะไทยเนี่ยจะวิ่ง press แดนบนแต่ถ้าว่าครับ press ไป press มาแรงหมด เล่นไปได้ประมาณ60นาทีฮะ ที่เหลือก็โดนนะฮะโดน UAE ไป 1-0 นะครับ นัดต่อมาครับเจอกาตาร์เจ้าบ้านนะครับเจ้าภาพ แล้วก็แพ้อีกครับ คราวนี้แพ้ไป 2-1 นะฮะ ระบบเหมือนเดิมครับวิ่ง press วิ่งไล่บีบแดนบนเหมือนญี่ปุ่นนะครับ แฟนบอลชื่นชมมีเสียง ยินดี ที่เห็นฟุตบอลไทยมีทรงเล่นแบบนี้นะครับ แต่นัดสุดท้ายครับเจอกับโครเอเชียครับ แพ้ 1-3 นะครับทั้งที่ผู้เล่นเนี่ย full นะฮะ ต้องบอกว่า full option เลยนะครับมีทั้งทัคณะคำยก ยศกรบุรพา นะสิทธาบุญล่าและใครต่อใครหลายคนเลยครับ แต่ว่า ก็ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของทีม U23 ที่ยังมีไม่มากพอนะครับ สู้โครเอเชียทีมจากยุโรปไม่ได้ที่เขาเนี่ย มีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับแล้วก็ตัวสูงใหญ่ แล้วก็เล่นด้วยความมุ่งมั่นเข้าใจเกม ไทยเราก็รับสภาพไปครับแฟนบอลรับได้นะครับ3นัดแพ้รวด รับได้ครับบอลมีทรง แต่ถ้าว่าครับ ล่าสุดไม่กี่เดือนต่อมาครับ FIFA Day เมื่อเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ช่วงวันที่4นะต่อวันที่10ตรงกับทีมชาติชุดใหญ่เตะนะฮะ โอ้โหปรากฏว่าไปอุ่นกับฮ่องกงครับที่ธรรมศาสตร์รังสิต นะฮะโอ้โห มีเอราวัณกานิเย่มาช่วยฮะมียศกรบุรพา นะครับ อีกหลายคนนะครับในส่วนใหญ่จะเล่นอยู่ในที2นะครับ แพ้ฮ่องกงแบบ โอ้โหสู้ไม่ได้ครับ โดนฮ่องกงเนี่ย ยิงนำไปอ่ะ 3-0 แฟนบอลรับไม่ได้บอลไร้ทรงถึงแม้ว่าจะยิงคืนมา2ลูก ในครึ่งหลังนะฮะแต่ไล่ไม่ทันแพ้ฮ่องกง แบบ ไม่น่าเชื่อสายตาแพ้ในบ้านฮะ แล้วก็ที่สำคัญอะไรรู้ไหมฮะ กรรมการเป็นคนไทยทั้งหมด กรรมการไทยทั้งหมดครับ ทั้ง ผู้ตัดสินที่1 ถึง 4ผู้กำกับเส้นทุกอย่างกรรมการไทยแต่ช่วยไม่ได้ นะฮะ แพ้ฮ่องกง 3-2 โอ้โห แฟนบอลรับไม่ได้ครับนัดต่อมาครับ อุ่นเครื่องกับ UAE เพื่อนเกอ เจ้าเก่า แต่คนละเวลากันคนละประเทศกันนะฮะ แพ้ UAE ไปอีก 2-0 ยิงเขาไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหนี่แหละทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ย เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับโค้ชนิชิกายะแล้ว ว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้เลยครับการหายไปของสุธีสุขสมกิจ จากครั้งที่แล้วในโดฮาครับ3นัดที่ผ่านมา กองหน้าเรามีทรงเล่นมีทรงมีโอกาสยิง หลายต่อหลายครั้ง นะฮะ แต่มา เดือนมิถุนายนสุธีสุขสมกิจหายไปไหนครับ แฟนบอลตั้งข้อสงสัยครับ และทีมงานของโค้ชนิชิกายะนะครับซึ่งเป็นคนไทยทั้งหมด นะฮะ ทัศนคติระหว่างคนไทยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะจูนกันได้หรือเปล่าครับ นี่แหละ ที่แฟนบอลเขาตั้งข้อสงสัย ที่สำคัญครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเกมอุ่นเครื่อง นะเกมอุ่นเครื่อง แล้วจะปลดเขาเลยเหรอนะฮะเพราะว่าเขายังไม่ลงสนามจริงเลย เพราะแฟนบอลหลายคนก็อยากรู้ว่า ไทยเนี่ย เราต้องการเป็นหมูสนามจริงหรือว่าจะเป็นสิงสนามซ้อม หรืออยากจะเป็นสิงสนามจริงหรือหมูสนามซ้อมกันแน่ นะฮะ ทีมชาติญี่ปุ่นครับ ในอดีตครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น U17 U19 U23 หรือว่าชุดใหญ่ก็ตามนะฮะ ไปอุ่นเครื่องนะครับแพ้ยับกลับมาครับทุกทีม ทุกรุ่น ไม่เชื่อไปย้อนหลังดูได้ครับ นะแต่เวลาเขาแข่งจริงเนี่ยเขาชนะเก็บเรียบได้หมด9แต้มเต็มครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาไม่ซีเรียสกับเกมอุ่นเครื่อง แต่เราเนี่ยมันกลับซีเรียสกับเกมอุ่นเครื่อง แต่ไม่ซีเรียสกับการแข่งขันจริงนะครับ ทีมชาติไทยเราเนี่ยกำลังจะกลับไปวนลูป แบบเดิมฮะ หลายต่อหลายครั้งครับ ทีมชาติไทยเราปลดโค้ชมากี่คนแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะชุดเล็กชุดใหญ่ครับ แล้วเป็นไงครับมันดีขึ้นไหม ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้ช่วยให้ทีมชาติไทย ก้าวไปคว้าแชมป์เอเชีย นะครับทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอีกกี่โค้ช มันก็ยังเป็นทรงเดิมแบบเดิมนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้วางที่รากฐาน ด้านฟุตบอลอย่างถูกวิธี ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่6 ขวบเลย จนมาถึงรุ่นอายุ20 23เนี่ย มันแก่เกินแกงไปแล้วครับ ทักษะความสามารถเนี่ยมันพัฒนาได้ช้ามากนะครับ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่โค้ชระดับโลกอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยมาคุมและจะพาทีมชาติไทยเนี่ยไปคว้าแชมป์เอเชียหรือว่าไปฟุตบอลโลกได้ ถ้าเราไม่แก้ตั้งแต่ต้นเหตุนะครับคือตั้งแต่รากฐานตั้งแต่เด็กตั้งแต่รากหญ้าเลยนะ นี่แหละ โค้ช ที่มาคุมทีมชาติไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นไทยของเราเองนี่แหละฮะ เป็นแพะรับบาปครับ เราอยากให้เป็นอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆวนลูปไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับ แทนที่เราจะให้โอกาสเขาในการคุมทีม ลงแข่งทัวร์นาเมนต์จริง อย่างเช่นอาเซียนคัพที่จะถึงนี้ ดูผลงานของเขาตรงนั้นก่อนเราค่อยมาประเมินมาปลด ก็ยังไม่สายนะ แต่นี่เราไปปลดเขาในแค่เกมอุ่นเครื่อง5 นัด นะเราก็ไป ตัดสินเขาแล้วนะ ถือว่าตอนเนี้ย110 ปีฟุตบอลไทยเนี่ยกลับไปวนลูปเหมือนเดิมนะ แต่เติร์กเมนิสถาน ที่เขาเพิ่งก่อตั้งฟุตบอลมาไม่กี่สิบปีเนี่ยฮะ ชนะเรา 3-1 แบบที่เราเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะบอลไม่มีทรงเลย กับ110 ปีฟุตบอลไทย โอ้โหไม่อยากจะพูดให้แฟนฟุตบอลเสียขวัญไปมากกว่านี้นะครับ มาต่อที่ข่าวดีมั่งดีกว่าครับทีมชาติไทยบอลหญิงเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับสามารถเก็บชัยชนะได้กับติมอร์เลสเต้ 4-0 นะฮะ ถือว่าคว้า3แต้มมาได้นะครับเป็นก้าวแรกในการที่จะ เก็บชัยชนะให้ได้ทั้งหมดนะครับในการพบกับอิรัก อินเดียแล้วก็มองโกเลีย3นัดที่เหลือนะครับ หวังว่าจะชนะรวดนะครับ ถ้าชนะรวด เราจะเป็นที่1ผ่านเข้ารอบ เอเชียนคัพทันทีนะ และจะก้าวสู่ ฟุตบอลโลกที่บราซิลต่อไปนะครับสำหรับฟุตบอลหญิง แต่เมื่อวานเนี่ยดูทรงแล้วก็ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะน่าเป็นห่วง โค้ชคีเอดาเหมือนกัน นะฮะ บอลเนี่ยยิงทิ้งยิงขว้างในช่วงครึ่งหลังเนี่ย10 กว่าลูก10 กว่าลูกนะถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องการยิงประตูนะครับ การที่จะไปฟุตบอลโลก ที่มาดามแป้งตั้งความหวังไว้เนี่ยครับ ผมว่ายาก ยากเลยนะน่าเป็นห่วงนะครับ ก็หวังว่าจะแก้ไขปรับปรุงในนัดต่อไปให้มันดีกว่านี้นะฮะเก็บ3แต้มให้ได้ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วฝากแฟนฟุตบอลจังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้าไปชมกันเยอะๆนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับทำคลิปนี้เพราะเป็นห่วงนะเป็นห่วงฟุตบอลไทย นะจริงๆไม่อยากให้วนลูปกลับไปอยู่ในลูปเก่าอยู่ในลูปเดิมนะฮะอยากให้ออกมาสักทีครับ นะกับโค้ช ญี่ปุ่นนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตี๋เชียร์บอล ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ